สวัสดียามเช้าครับ FC changhai Channel ทุกท่าน แล้วก็ ควานช้างที่ น่ารักทุกคนครับ ชีวิตควานช้างนี่แหละครับ เช้ามาก็ต้องตื่นมาหาช้างมาเห็นช้างก่อนนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ช้างก็ดีใจครับ ได้เห็นเราได้เห็นควาน มาตอนเช้าครับ ก็ยืนรอนะครับยืนรอยืนดักทางนะครับ ดูครับความร่าเริงความอารมณ์ดีของช้างของพ่อพลายที่ได้เห็นเจ้าของที่ได้เห็นควานครับสบายใจครับ ได้กินแล้วครับ เอา ครับ เอาลูกเอา ดูครับฉี่ครับ นี่คือ ส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่าเขาดีใจ เขารัก นะครับรักเจ้าของ นะครับ เราเองก็ ชื่นใจครับ ครับครับครับ ดูครับ เสียงอยู่ในคอบลุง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  นี่ครับ คือดีใจการออดอ้อนของสัตว์ใหญ่ครับ นะครับ เอาลูกครับเร็ว น่าเห็นมาเห็นมาเห็นมานี่ นี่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  เนี่ยงาครับ ถามว่าหลายคนถามว่าทำไม เอ้า ผมถึงเอายางรองรัดไว้นะครับเพราะว่าเขาจะเอาเชือกตั้งบนงาครับ นะครับถ้าเราไม่รองด้วยยางรถมอเตอร์ไซค์ไว้ งาก็จะสึกครับงาก็จะสึกเป็นรอยนะครับ เอาตั้งไว้แบบนี้ครับแล้วพาเดินครับกลางคืนครับ เพราะว่าพลายประเสริฐช่วงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่อิ่มครับไม่อิ่มนะครับผมบอกเลยว่าไม่อิ่มครับ และทีนี้ปุ๊บเนี่ยถ้า หญ้าไม่เพียงพอแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเชือกเดินเพื่อที่จะเดินไปหากินครับ เพราะฉะนั้นการเสียดสีของเชือกกับงาค่อนข้างจะแรงไปนิดนึงครับก็เลยต้องรองไว้นะครับ มา มา ตอนเช้าก็ มาก็ให้กินก่อนครับ หญ้าในรถสัก 3-4 กอก็ยังดีครับตอนเช้าครับ ให้ช้างได้กินครับ ไม่ใช่กินให้อิ่มนะครับกินเพื่อให้ช้าง เขาได้ รู้ว่าเมื่อเจอควานเจอเจ้าของแล้วเนี่ยสิ่งที่เขา ยืนรอเนี่ยคือเขาได้กิน เพื่อให้รู้รสชาตินะครับไม่ใช่กินให้อิ่มนะครับตอนเช้า นะครับ ขอให้มีมาครับติดไม้ติดมือมากล้วยลูกหนึ่งผลไม้ อะไรสักนิดสักหน่อยน้ำตาลหวานอะไรขอให้ ได้รู้รสชาติครับนี่คือ คนเฒ่าคนแก่เขาสอนมาครับ อย่างเมื่อกี้ก่อนเข้าถึงตัวเขานะครับของพ่อพลายก็ สับปะรดไปแล้วครับ1ลูกครับ ก็ได้ยินเสียง ออดอ้อนปฏิกิริยาตอบรับกับเจ้าของในทิศทางที่ดีครับนะครับ เนี่ยครับถ้าเราทำเป็นชีวิตประจำวันการสังเกตแล้วก็ให้ความรักเขานะครับ ก็จะ มีความรักที่ตอบแทนและแสนอบอุ่นจากช้างครับ ผมจำได้นะครับว่า ตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลมาหน้าถนนนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับผมเคยมา ที่นี่นะครับโรงพยาบาลช้าง คลองท่อมจังหวัดกระบี่4 ครั้งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ ได้กลับไปนะครับ คือความปาฏิหาริย์ นะครับความมหัศจรรย์นะครับ ความสมหวัง และรอยยิ้มความสุข ที่ได้พาช้าง กลับปางกลับบ้าน อย่างมีความสุขครับและอาการช้างก็หายเป็นปกติครับ ครั้งแรกก็ น่าจะเป็นพังแพนเค้กครับ นะครับ พลายกัปตันแทงเข้าที่ราวท้อง แผลลึกประมาณเกือบศอกครับ 2-3 แผลครับ อยู่ประมาณ4 เดือนครับ แล้วก็หายปกติแล้วก็กลับ เข้าปางช่วงนั้นเคสแรกผมทำปางอยู่ที่แคมป์ช้างกะหลิมนะครับ ก็หายปกติครับ แล้วก็เคสที่2น่าจะเป็นพังฟ้าใสครับ รุ่นนั้น หมอเหี่ยวครับหมอเหี่ยว นะครับ ผมจะเรียกหมอที่นี่ว่าหมอเทวดาครับ นะครับผมจะเรียกที่นี่ว่าเป็นหมอเทวดาครับ เขาสามารถช่วย เหลือชีวิตช้าง ได้จริงๆครับนะครับพังฟ้าใสก็ ไม่ถ่ายท้องครับ ไม่ขี้นะครับ ท้องอืดนะครับอ้าปากครับวันที่2วันเป็น1วันนะครับอยู่ที่ปางนะครับ แล้วก็ยืนอ้าปากแล้วก็ตัดสินใจขนรถ ขึ้นรถมาที่โรงพยาบาลครับแล้วก็มาอยู่โรงพยาบาล วันที่5ครับถึงจะขี้ครับ นะครับ แล้วก็ ความหวังตอนนั้นก็น่าจะริบหรี่ครับนะครับ เพราะว่า ช้างไม่ถ่ายครับล้วงก็ล้วงไม่เจอครับนะครับแต่สิ่งไม่คาดฝัน นะครับก็เกิดขึ้นครับ ตอนค่ำคือในการอยู่ในการดูแลของควานแล้วก็อยู่ในความใกล้ชิดของหมอครับ นะครับเราลอง ล้วงดูนะครับตอนหัวค่ำนะครับควานดูอะไรท้อง ป่องๆอยู่ที่ รูทวารของช้างครับก็มาจับดูครับมันหล่นลงมาครับหล่นลงมาแต่ว่าช้างขี้ไม่ออกครับ ก็ทันทีทันใดนะครับประมาณ1 ทุ่มครับหมอเหี่ยวแล้วก็ ทีมงานครับก็จับล้วงกันครับแข็งมากครับ ออกมาประมาณ1 เข่งครับนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ล้วงอีกทีหนึ่งครับก็อยู่ประมาณ1 เข่งเกือบ3 เข่งครับรวมทั้งหมดครับ อาการของพังฟ้าใสที่ท้องอืดครับ ไม่ขี้ไม่ถ่ายครับ ก็คลิปช่วงนั้นที่ว่า บังแอกับบอลช้างให้บอลนนทวัฒน์ครับที่ว่าพาช้างวิ่งครับเพื่อเขย่า ให้ ลำไส้เคลื่อนตัวให้ ช้างได้ขี้ครับ แล้วก็ช้างหายเป็นปกติแล้วก็กลับบ้านได้ครับ นะครับนี่คือความ มหัศจรรย์ของหมอเทวดาของที่นี่ครับ แล้วก็เคสที่3นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นพลายประเสริฐแล้วครับ2 ปีที่แล้วครับนะครับ มีอาการน้ำตาไหลเยอะครับ นะครับ แล้วก็มีเป็นจุดๆที่ตาทั้งสองข้างครับ แล้วก็ผมก็ได้พามาครับ รุ่นนั้นก็2 ปีที่แล้วน่าจะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นน้องศักดิ์แล้วก็ คุณหมอชุดนี้นะครับที่อยู่ครับแล้วก็ได้ทำการรักษาดูแลอย่างใกล้ชิดครับ แล้วก็ หายครับเป็นปกตินะครับแล้วก็มาครั้งนี้ผมก็มีความเชื่อว่า มีความศรัทธาใน คุณหมอเทวดาของผมนะครับ ว่าพลายประเสริฐต้องหายเป็นปกติครับ ในการรักษาก็คือ ดูแลอย่างใกล้ชิดครับดูแลอย่างใกล้ชิดดูแล ตรงนะครับตามเคสทุกสิ่งทุกอย่างครับ นะครับ นี่คือ ความ อบอุ่นที่หมอให้กับสัตว์ครับ นะครับ และผมเชื่อว่าพลายประเสริฐก็ต้องหายเป็นปกติเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาครับ <coughs> นะครับ ในส่วนของควานช้างก็ต้องดูแลช้างนะครับ เบสิกเบื้องต้นนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องให้หมอ ต้องมาคอยตักเตือนควบคุมนะครับ เบสิกทั่วไปนะครับ คือเรื่องหญ้าเรื่องอาหาร เรื่องการรักษาความสะอาดนะครับ โดยทั่วๆไปครับ แล้วก็อยู่ในกรอบระเบียบการดูแลของทางโรงพยาบาลและคุณหมอครับ ถามว่าควานช้างเจ้าของช้างเครียดไหมครับช้างไม่สบายก็ไม่ต้องถามแล้วครับนะครับ ยิ่งช้างตัวผู้ครับ ก็ต้องคุมอาหารอยากให้ช้างกินอิ่มก็อิ่มไม่ได้ครับ เพื่อดำเนินความสะดวกในการรักษาครับนะครับแต่ความกังวลตรงนี้คือคนที่รักช้างจริงๆเขาถึงจะเข้าใจครับ กลัวช้างเขานิสัยเสีย กลัวช้างเขาชนต้นไม้ล้มเป็นนิสัย ผูกหลักเล็กๆไม่ได้ ต้องผูกหลักใหญ่ คือตรงนี้ไม่มีใครคาดคิด ไม่มีใครคาดถึงนะครับ คนที่คิดไปไกลก็คือคนที่รักช้างจริงๆเท่านั้นนะครับ กลัวช้างจะนิสัยเสียกระโดดใส่คนนะครับ เวลาอดอยากแล้วนะครับกินอิ่มเกินก็กลัวจะตกมัน กลัวจะรักษาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพักผ่อนที่อยู่กับช้างที่ไม่สบาย มันก็น้อยลงครับนะครับ เวลาพักผ่อนก็น้อยลงครับ ก็ดูแลกันถึง 4-5 ทุ่ม 6 โมงเช้าก็ตื่นกันแล้วนะครับ แล้วก็ในใจก็คืออยากให้ช้างหายไวๆนะครับ ในเมื่ออยู่นานความเครียดมันก็เกิดมากขึ้นนะครับ กลัวช้างไม่หายเป็นปกติครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องเข้าใจควานช้างด้วยครับนะครับ ว่าอารมณ์บางครั้งนะครับ มันก็แปรปรวนโดยไม่รู้ตัวครับ แล้วก็ชีวิตควานช้างครับ เป็นอาชีพที่เปื้อนดินเปื้อนทรายเปื้อนฝุ่นครับนะครับ แต่งตัวเรียบร้อยอยู่ไม่ได้ครับนะครับ เรียบร้อยได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ นอกนั้นครับน่ะเห็นไหมครับ สักพักบนหัวช้าง บนหลังช้างก็มีทรายแล้วครับ แค่เราเดินไปก้มแก้โซ่ที่เท้า ทรายบนหลังช้างก็หล่นใส่หัว หล่นใส่ตัวแล้วครับนะครับ เพราะฉะนั้นการแต่งตัวค่อนข้างจะไม่สุภาพนะครับ โปรดเข้าใจด้วยครับนะครับ ไม่หล่อเหมือนคนในห้องแอร์นะครับ ไม่ได้ใส่ผ้ารีดนะครับ มีแต่ใส่เสื้อชุดควานช้างนะครับ ผ้ายืดนะครับ เกงวอร์มหลักๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการให้เกียรติสถานที่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับนะครับ พวกเราไม่ได้จะ ก้าวร้าวแต่อย่างใดครับ แต่ว่าสายงานเราอยู่แบบนี้ครับนะครับ แล้วก็เรื่องการส่งเสียงดังครับ ควานช้างมันต้องส่งเสียงดังอยู่แล้วครับคำหยาบก็มีครับ ผมบอกตรงครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจครับนะครับ ศาสตร์การเลี้ยงช้างมันเป็นมาแบบนี้ครับของคนใต้ครับนะครับ หมดแล้วครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัวจะออกไปอาบน้ำซักแห้งกันก่อนครับ เช้าๆครับ โอเคครับ วิถีชีวิตช้างยามเช้านะครับ วิถีชีวิตช้างใต้ครับ changhai Channel ครับนะครับ ทุกซอกทุกมุมครับ ได้เห็นของจริงกันแน่นอนครับนะครับ ไม่มีดราม่าครับ ถึงจะดราม่าก็ดราม่าของจริง ๆ ครับนะครับ ยามเช้า ภารกิจของพลายประเสริฐครับ ของวันนี้ครับ สวัสดีครับ